เล่น Valo เนี่ยเป็นเพราะว่าผม
You fought well.
ผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันเอ่อสู้กับศัตรูทั้งหมดเนี่ยซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Three down.
เอ้ยไอ้ยา
Enemy down. Reloading.
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม VALORANT นะครับผมมาตอนนี้เราอยู่ในโหมด Deathmatch ครับผมโหมด Deathmatch เฮ้ย ก็เหมือนเสียงเกมจะดังไปหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบาเสียง ไม่ต้องเบาก็ได้มั้ง เราอยู่กับเกม VALORANT นะครับอยู่ในโหมด Deathmatch ครับผม โอ้ ผมเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้สักตัวเลยเว้ยเรา เฮ้ยอะไรเนี่ยคงสเกลนะ โอ้ยอ๋อคิวเรากระโดดเหรอ
For you.
อ๋อเรากระโดดขึ้นบนได้ ผมไปปรับยังไงไม่รู้นะเป้าเป้าปืนผมหายวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าผมไปปรับยังไงอะเป้าปืนผมหายไปท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โดนล้าน่ะโอ้ยหัวแตก ได้ปืนได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว ปืนอะไรวะ ได้ปืนอะไรมาวะเนี่ย
Enemy kill.
โอเคเราได้หนึ่งตัวครับหัวแตกไปหัวแตกไป ปืนเรายิงแบบ burst นะครับยิงแบบสาม ยิงแบบทีละ สามนัด
I gotta wait.
skill เรา cooldown โอเคครับเราได้หนึ่งตัวโดนลอยหลัง เอ่อ เล่นปืนอะไรดีปืนนี้ไหมปืนนี้ไหม ผมก็ไม่ค่อยเฮ้ยเอาแล้วกูเอาพกมาทำไมเนี่ย เราเอาพกแมวเฮ้ย โคตรเยี่ยมเลยผมเนี่ย ผมไปปรับยังไงผมวะท่านผู้ชมเป้าเป้า เป้าผมหายอะ มือใหม่หัดเล่น VALORANT ชัดๆ
Three down. Reloading.
โอ้ยหัวแตกไปหัวแตกไปเฮ้ย
Out of my way.
เรื่องลอยไว้ใจผมวะ เฮ้ยเฮ้ยมัน skill อะไรวะ มันเกาโหดเกินโดด เฮ้ย เอ้าปืนปืนเรายิงทีละนัดเหรอ <laughs> เฮ้ยปืนเรายิงแค่นัดเหรอผมนึกว่าปืนกล
Barrier deployed.
โอ้โหต้องเปลี่ยนปืนใช่ไหมอ่ะเราเราเล่นปืนอะไรวะอ่านี่ละกันนี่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  ปืนกลเบาแล้วกัน โดด เอ๊ะได้แค่นี้เหรอ หัวแตกไปหัวแตกไป headshot headshot หลบปะหลบปะหลบปะหลบไปก่อนหลบไปก่อน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่มือใหม่หัดใช้ skill เลยเนี่ยรู้ป่ะ จังหวะนี้มั่วมั่วมั่ว
Eliminate.
เออได้เล่น deathmatch สักหน่อยเราก็ยังพอสู้ได้ ไอ้เหี้ยพอสู้ได้แล้วกูหัวแตกเลย เฮ้ยกูเล่นยังไงเฮ้ยผมผมเล่นยังไงของผมวะเล่นแบบไม่มีเป้า โอ้ไม่ทันหันไม่ทันหันไม่ทัน เฮ้ยหัวแตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยหัวแตกว่ะหัวแตกว่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยแฟด เฮ้ยใครเล่นแฟดวะ โอ้โหหัวแตกว่ะไม่ทันไม่ทัน คนเล่นเกมนี้แม่งโหดว่ะแม่งโหดสัตว์รัสเซียเลยท่านผู้ชม โอ้ยได้ตัวหนึ่งเอ้ยได้ได้หัวตัวหนึ่งว่ะเฮ้ย เอ้าหัวแตกไปนี่หนู ยิงมั่วยิงซั่วเลยบอกไว้ก่อน
My ult ready.
เปลี่ยนกระสุน โอ้โหเพียบเลย หนึ่งตัว แม่งเดือดเดือด เดือดมากกูเล่นแบบไม่มีเป้า <laughs> อู้หลบหลบหลบไม่ทันว่ะ ใส่ฉายาได้ป่ะฮะมีมีฉายาให้ใส่ไหม ฉายายศบ้างอะ รู้จักฉายาโยกไหมมีไหมมีฉายาโยกไหมโอ้ยหูเตะ อือ หัวแตกไปหนู
Stay down. Enemy down. I can't use that.
อะไรวะใบเหรอ skill โดนใบเหรอถูกยับยั้งโอเคโดนใบครับ
Okay. Reloading. It's a kindness.
อ้าวหัวแตกไปไอ้หนู
Reloading.
โอ้โหเหี้ยไม่ยิงระยะไกลเลย กดตัวคิวบิน
Still in sight.
พุ่งมั่วครับ เข้าใจคนมั่วไหมเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยทีมมันจะแพ้เหรอเฮ้ยเฮ้ย
Get out of my way!
แจกไปเยอะเลยผมอะ เรียบร้อยครับผมคิวเท่าไหร่เนี่ยคิวไปสิบสองตายแปดช่วยสิบเจ็ดครับผมโอ้ assist สิบเจ็ดเลย เอ้ยหัวแตกไปสิหนูถูกค้นพบตำแหน่งอ้าวมันเห็นเราแล้วเฮ้ยมันเห็นเราแล้วเฮ้ย
Message.
เฮ้ยแพ้ อ้าคุณพ่ายแพ้ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่สองนะครับผม เมื่อกี้กำลังมันเลย Deathmatch Deathmatch เออจริงๆผมอยาก
Can't use this yet.
จริงๆผมก็โหลด VALORANT มาเล่นนานแล้วล่ะแต่ผมผมไม่ค่อยได้เล่น นานๆทีจะเล่น
Reloading.
เออ
That's done.
ที่ผมไม่ค่อยเล่น Valo เนี่ยเป็นเพราะว่าผม
You fought well.
ผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันไม่มีโหมด Deathmatch อะมันมีแต่โหมดวางระเบิดไงเออไอโหมดแบบตายแล้วเกิดมันก็เป็นแบบว่าเออสู้กับศัตรูทั้งหมดไงซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Three down.
เอ้ยไอ้ยา เป็นไปได้อย่างไร นี่กูเล่นมั่วนี่ผมเล่นมั่วเล่นซั่วเนี่ยบอกก่อน เฮ้ยอ๋อ เกาะเหรอ
Enemy down. Reloading. Rest.
เฮ้ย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 
Three for me.
อะไรอะอะไรอะ อะไร มันคืออะไร skill อะไร
Can't use this yet.
เออกำลัง cooldown skill อะไรวะใช้ไม่เป็น กดตัว B เพื่อ
Bomb
รับอาวุธยัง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  ยัง
Opponent killed.
ขอพกก่อนพกกำลังมันเลยพกเนี้ย
Alarm bot out. Reloading.
เขาได้กลกันแล้วนะ เรายังพกอยู่เลย โอ้โหไม่ทันว่ะ <coughs> ขอพกนี้ได้ไหม อ๋อ มันมันให้เล่นกลละมันให้เล่นกลละ ปืนห่าอะไรไม่โคตรดี อย่างนี้ ลูกโม่ดีกว่าเฮ้ย ลูกโม่ลูกโม่ดีกว่าฮะอย่างเงี้ย เดี๋ยวยิงแม่ง headshot เลย headshot headshot เฮ้ย เอ้ยลูกซองเราชอบลูกซองอยู่แล้ว เฮ้ยอ้าวชิบหายอ้าวโดนอะไรวะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ ใครยิงวะ ไม่ได้ยิงไงเลยอ่ะอุตส่าห์ได้ลูกซองมา เฮ้ยฝั่งรอบนี้ทีมเราน่าจะชนะครับ สกอร์เรานำสกอร์เรานำสามสิบเอ็ดต่อยี่สิบห้าแต่ แต่ วิ่ง
Return to dust.
เกือบเกือบแตกผมเนี่ยเกือบแตก
My ultimate is ready.
ultimate พร้อมใช้งานแล้ว ultimate ไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไร ultimate ของเรา วิ่ง snipe โดนมีดหลอย เปลี่ยนปืนได้ยังอ่ะ โอเคเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้ว เป็นคนเบา ไอ้สัตว์ต้นเกมอย่างตึงกลางเกมอย่างไก่อะ โดนลัดไป โอ้โหแม่งเอ้ย ชอบเสียงเวลาสับปืนอะ <laughs> โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว
Placing sentry. Placing my territory.
โอ้ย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 โดนอะไรวะโดนอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยตัวผ่านไปแล้ววะ โอ้โห เหมือนจะโดนดูดนะเนี่ย เปลี่ยนรอบแล้ว เช็คอุปกรณ์ใหม่พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้แบบเก่าได้ไหมตัวเอง หัวแตกไปสิ
Eliminated.
เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้เหรอ เรียบร้อย
Enemy removed.
หนึ่งตัว แตก โอเคปืนนี้ก็ได้ ปืนเอสเคลก็ได้
Nope.
พี่ก็ชักจะโหดเกินไปแล้วบุกเดียวเงี้ยบุกแบบไม่เกรงใจใครเลยนี่ ยิงนั่งรอเลย อืมอืมอืมไม่ทันอีกตัว โอเคเฮ้ย หัวหัวหัว
Four down.
อ้าว ไม่ทันว่ะ แม่งไม่ทันเลยนี่ มันเปลี่ยนโกศูนย์อยู่นี่ เฮ้ยเอ้าโอ้ยกูมัวแต่มอง
Out of my way.
เฮ้ยที่หนึ่งเฮ้ยสิบแปดสิบแปดไทยสี่ที่หนึ่งเฮ้ย อะไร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 ยิงใครไม่ได้เลยกู เฮ้ยทีมเราโดนตีตื้นนะผู้ชม
Oh, dropped.
ผมว่า ผมดูสกอร์ผิดนะ
Sage, can you heal me?
ผมน่าจะฆ่าสิบเก้าแล้วตายสิบเอ็ดมากกว่านะถ้าเท่าเท่าที่ดูจากสกอร์
Bomb buddy out.
โอเค โอเค
Reloading. Perfect accuracy. Remove.
<laughs> โอ้โห แม่งลอยหลัง อืม ผมที่หนึ่งได้ไงวะ โอ้ย มึงก็มาจังหวะเนี้ยเนาะ
Ooh.
อ๋อ โอเค ผมดูสกอร์ถูกแล้ว
Reloading.
เอ้ย สกอร์ถูก ผมดูสกอร์ผิดนะ จริงๆผมฆ่ายี่สิบตายสิบสาม
Destroyed.
เออ ไปดูว่าฆ่ายี่สิบ assist สิบสามตายสี่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อุ้ย ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะ พอดีว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ ยังมือใหม่หัดเล่น VALORANT อยู่นะ เออ ยังยังงงๆอยู่
My territory, my
เพราะฉะนั้นผมก็ยังงงๆกับสกอร์อยู่
I have them now.
อุ้ยเฮ้ยเรียบร้อยตาย เพราะว่าคือคือสกอร์เกมอื่นเนี่ยเขาจะวางที่เป็นการ kill assist แล้วก็จะเป็นตายใช่ไหมแต่เกมเนี้ย มันจะเป็นเอ่อจะเป็น kill แล้วก็จะเป็น
Placing swarm grenade.
death แล้วก็จะเป็น ตายคือคือฆ่าแล้วก็ตายแล้วก็
Swarm grenade out.
assist เออผมก็เลยดูสกอร์ผิดไป <laughs> ลืมไปมันคนละเกมไงเออ หัวแตกไปสิอีหนู
One dead.
ปืนแม่งดีสัตว์ ถอยไปตั้งหลักก่อน ใส่กระสุนใส่กระสุนเอ้ากระสุนหมดชิบหายแล้วกู โอ้โหแตก เฮ้ยทีมเราจะทีมเราจะชนะแล้ว ทีมเราได้เก้าสิบสามครับ เล่น deathmatch ก็สนุกนะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นวางระเบิดเท่าไหร่หรอก เรียบร้อยไปสิครับ <laughs> สองคิวเท่านั้น เฮ้ยชนะว่ะ เจ๋วเลยครับ จะมาดูสกอร์ท้ายเกมของเราดีกว่า เลยในสิบเจ็ดนาที ไอ้ยัง เอ็ม วี พี ไปสิครับ สังหารไว้ยี่สิบหกคนนะครับผม ฆ่าสิบหกตายแล้วอะไรวะ ดูไม่ทัน <laughs> ติดตั้งการ์ดอะ อ่ะติดตั้งการ์ด โอเคครับผมก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครที่ชอบเกม VALORANT อยากให้ผมลงอีกก็อย่าลืมเม้นไว้นะครับผมหรือว่ากดไลค์ก็ได้นะครับผม หรือว่าช่วยแชร์คลิปนี้ไปก็ได้ให้ยอดวิวขึ้นสักห้าร้อยก็ได้เออถ้าคลิปเกมนี้ยอดวิวที่ห้าร้อยวิวผมก็จะทำต่อนะครับผม <laughs> เราไม่ต้องไปตั้งสูงหรอก เราเอาห้าร้อยวิวพอแล้วได้ห้าร้อยวิวผมก็พอใจแล้วโอเคครับผมใครที่ชอบไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการให้กำลังใจผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับช่องผมก็จะลงคลิปทุกวันนะครับแต่ว่า ถ้าวันไหนงานเยอะก็จะไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าผมทำงานแล้วนะครับเวลาว่างอาจจะไม่ค่อยมีแต่ก็จะพยายามลงให้ทุกวันถ้าลงทุกวันไม่ได้อาจจะลงไปสองวันทีนึงอะไรเงี้ยเออหรือไม่ก็อาจจะมีการชดเชยคลิปในภายหลังอะไรเงี้ยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย